The Movement of Hafele's van EP 1 X Casa 33 Hat Yai เปิด EP แรกกันด้วยการขับรถมุ่งสู่ภาคใต้ ดินแดนด้ามขวานของเรา การเดินทางผ่านถนนสวยๆ ในภาคใต้ที่ทุกคนต้องหยุดจอดรถแวะถ่ายรูปอย่างแน่นอน ที่แรกของเราคือถนนเลียบชายหาดปากน้ำปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ลักษณะเด่นชัดที่สุดคือต้นตาล 3 ต้น สัญลักษณ์ของหาดปราณบุรี ต่อมายังถนนเลียบทะเลขนอมสิชล เป็นถนนเลียบชายฝั่ง มีทั้งทะเลสวยใส วิวภูเขาต้นไม้ ขึ้นชื่อว่าถนนสวยที่สุดในอ่าวไทย เลยมายังจังหวัดพัทลุงกับสะพานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เป็นสะพานข้ามทะเลสาบที่ยาวที่สุดในประเทศไทย วิวสองข้างทางกับทะเลสาบอันกว้างใหญ่ วิถีชีวิตของควายน้ำ วิถีธรรมชาติอันสมบูรณ์ ถัดเลยลงมากับสะพานคอนกรีตที่ยาวที่สุดในประเทศไทย กับสะพานตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา เป็นสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่โดดเด่นไปด้วยสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สวยงาม แล้วเราก็มาถึงจุดมุ่งหมายของเราแล้วนะครับ กับคาซ่า 33 Hat Yai จากบ้านเก่าใจกลางเมืองอายุกว่า 50 ปี รีโนเวทที่เรียบง่ายแบบคลาสสิก ที่เก็บโครงสร้างเดิมของบ้านไว้ คุมโทนด้วยสีขาว พร้อมความโค้งอันเป็นสัญลักษณ์ของคาซ่า 33
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเล่าก่อนนะครับ จริงๆแล้วคาซ่า 33 เนี่ย เป็นบ้านเก่าของ partner อีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณสุนีประธานราชนิกรนะครับ ซึ่ง เราคุยกันแล้วเรามองภาพ direction ตรงกัน ว่าเราอยากจะพัฒนา ใน 2 เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเราอยากจะพัฒนาอสังหาของบ้านหลังนี้ครับ เนื่องจากเป็นบ้านเดิมอายุ 50 กว่าปี เป็นบ้านพักอาศัยนะครับ พัฒนาอสังหาให้มันดีขึ้นนะครับ ในส่วน 2 ก็คืออยากจะพัฒนาเมืองย่านนี้เมืองนี้ให้มันมีภาพใหม่ๆนะครับให้มันมีมุมใหม่ๆ เกิดขึ้นกับเมืองนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงครับเราจับเอา character นะครับของบ้านเดิมเอามาใช้นะครับจับมาเป็น character หลักนะครับของงานออกแบบภาพรวมทั้งหมด คือถ้าเราเห็นดีๆเนี่ยมันจะมีโค้งนะครับจะมีโค้งอยู่ 2-3 จุดนะครับซึ่งเป็นโค้งเดิมนะครับเราจับเอาโค้งพวกนี้เอาเข้ามาเอามาเล่นกับตัวอาคารทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารในส่วนที่เป็นส่วนคาเฟ่เอง ส่วนห้องพักเอง แล้วก็interior เอง ตั้งใจที่จะให้ภาพออกมาเนี่ย เหมือนกับมาแล้วมาพักที่บ้าน เพราะด้วยชื่อคาซ่าจริงๆเนี่ยคาซ่านี่แปลว่าบ้านนะครับแล้วก็ 33เนี่ยคือบ้านเลขที่เดิม เราไม่ได้มีแค่ห้องพักอย่างเดียวนะครับ เราจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ให้บริการก็คือในส่วนของที่เป็นคาเฟ่นะครับไอ้ส่วนคาเฟ่ตรงนี้เราใช้ชื่อว่า Double Tree Cafe ซึ่งมาจากตัวเลข 3 2 ตัว ก็มาจากบ้านเลขที่เหมือนกันนะครับเรามาใช้มาเป็นชื่อของคาเฟ่อีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยคือผมมองว่ามันลิงก์ไปในถึงของคอนเซปต์ในการออกแบบภาพรวมทั้งหมดนะครับพื้นที่ที่เป็น outdoor พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่เป็น open space นะครับให้เขาได้ใช้ พื้นที่ทั้งภายนอกภายในได้ใช้ตัวอาคารได้อย่างคุ้มค่า วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเราเลยตั้งใจที่จะคัด นะครับแต่สิ่งที่มันดีจริงๆนะครับเข้ามาใช้ในโครงการนะครับรวมไปถึงพวก material ต่างๆ mood and tone ทั้งหมดนะครับเอามาใช้ ให้ทุกอย่างมันกลมกลืนกัน อย่างของ Hafele เองเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าเป็นแบรนด์ในระดับโลกอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เราเอามาใช้เนี่ยก็คือพวกบานพับประตูต่างๆ กลอนต่างๆ พวกจุดยึดนะครับพวกหมุดพวกมือจับทั้งหมดเลยอันนี้ครับคือสิ่งที่เราเลือกมาแล้วเรามั่นใจว่า ในอนาคตในเรื่องของการ maintenance เนี่ยแทบจะไม่มีเลย แล้วพูดถึงในเรื่องของการ service ด้วยนะครับด้วยความที่ Hafele เองเนี่ย เวลามีปัญหานะครับ Hafele มีเซลล์ในพื้นที่นะครับมีในลักษณะของ after sale หลังการขายนะครับในการของที่จะถ้าเกิดว่าสินค้าเกิดมีปัญหาเนี่ยการเข้ามา maintenance หรือการเข้ามาเปลี่ยนสินค้าให้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับโรงแรมคาซา33 หาดใหญ่ ที่พักโทนสีขาวที่ให้ feel เหมือนอยู่บ้าน มีความโค้งเป็นเอกลักษณ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่ พร้อม Double Tree Craft Cafe คาเฟ่สุดชิคบรรยากาศที่ร่มรื่นเป็นกันเองสุดๆ ส่วน EP ต่อไป The Movement of Hafele's Van จะพาไปดื่มด่ำกับบรรยากาศที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ